สวัสดีครับวันนี้ช่างบอลทำกุญแจนะครับ จะพามาแก้ไขเจ้าตัว PCX 2021 นะครับ หรือว่า PCX 160 นะครับ อาการที่พบเจอนะครับ ก็คือมีรีโมทนะครับ บิดออนได้นะครับ แต่ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะแสดงไฟโชว์นะครับ เป็นรูปเครื่องนะครับ ค้างไว้ ลูกค้าได้นำรถเข้าไปศูนย์บริการแล้วนะครับ ช่างแจ้งว่าเป็นที่รีโมทนะครับ อาการเบื้องต้นนะครับ ก็คือบิดออนได้แต่สตาร์ทไม่ได้นะครับ รถก็จะตัดสัญญาณขึ้นไฟโชว์อย่างนี้ครับ มาถึงช่างบอลทำการเช็คตรวจเช็คนะครับรีโมทกับกล่องรีโมทนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากที่แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาลอง test สตาร์ทดูนะครับ เปลี่ยนไฟเป็นสีเขียวก่อนบิด on ครับ ไฟรูปเครื่องหายแล้วนะครับ โอเคสตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยครับ สรุปเป็นที่ระบบในตัวรถนะครับ ไม่เกี่ยวกับรีโมทนะครับ ถึงเปลี่ยนไปก็ไม่สามารถสตาร์ทได้เหมือนเดิมครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ติดปัญหาตัวนี้หรือว่ามีปัญหาคล้ายคลึงกัน มีปัญหาเรื่องกุญแจรีโมท PCX ติดต่อสอบถามได้นะครับ 0924974049 ขอบคุณครับ